ข่าวดีแชร์ได้
ขนมน้ำตาลปั้นโบราณ ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์วันนี้จะพาไปรู้จักขนมน้ำตาลปั้นโบราณเป็นอีกขนมโบราณที่หากินยากมากในยุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ คือฮิตมากตัวขนมน้ำตาลปั้นนี้สีหลักๆคือสีเขียวสีเหลืองสีแดงและมีสีชมพูซึ่งจะปั้นเป็นรูปสัตว์ต่างๆมากมายเวลาปั้นแต่ละตัวต้องใช้ความประณีตมากๆหากินยากมากในวันปกติขายอยู่ที่บางกอกน้อยราคาหนึ่งตัวเพียงยี่สิบบาทเท่านั้น
มีใครเคยกินขนมโบราณตัวนี้กันบ้างไหมครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขนมโบราณที่หากินยากมากเลยตอนนี้ สมัยตอนยุค
นี้
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นี่คือฮิตฮอตมากเลยครับ ขนมตัวนี้มันจะเรียกว่าขนมน้ำตาลปั้น ตัวสีหลักๆก็จะมีสีเขียว
อืม
สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีชมพูใครรู้กันบ้างไหมครับว่าคุณป้าเขากำลังปั้นตัวอะไรอยู่มากก็จะปั้นเป็นรูปสัตว์ต่างๆมากมายเลยครับว่าจะเป็นไก่
มี ส่วน ไม่
ลิง ปลา เต่ามากว่ามันเป็นขนมไทยโบราณอย่างหนึ่งที่เราควรอนุรักษ์ไว้เดี๋ยวนี้เวลาอยากจะหากินทีก็หาร้านกินยากมากเลยครับ
ผีผม แต่
และอีกอย่างหนึ่งใครอยากได้สัตว์สีอะไรสามารถบอกคุณป้าได้เลยนะครับสามารถทำให้ได้ทุกสีเลยตัวก็แค่หนึ่งแบงค์เขียวเท่านั้นจัดมาเลยครับสองตัวนี่ผมซื้อไปให้หลานผมกินเล่นนะครับคุณป้าเขาให้น้ำตาลมาชิมแล้วครับอร่อยมากไปเจอคุณป้าอยู่แถวบางกอกน้อยไปแวะอุดหนุนแกกันดูได้นะครับ
แก หนึ่ง ผมก็ อัน แต่ ใคร ลอง
ถ้าใครสนใจก็สามารถไปอุดหนุนคุณป้าแกได้เลยนะ